สวัสดีครับพบกับโค้ชโสจาก Fitlab Hatyai ครับเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำโซน cardio นะครับเริ่มจากการก้าวขึ้นไปบนลู่เลย การเริ่มต้นเล่นนะครับกดปุ่มสตาร์ทปุ่มนี้กด 3 2 1 เครื่องเริ่มทำงานครับ สำหรับ beginner นะครับแนะนำว่าให้เดินช้าๆค่อยๆเพิ่ม speed ที่อยู่ทางขวามือนะครับ เพิ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ระดับที่เราเดินแล้วรู้สึกว่ามันสบายนะครับส่วนซ้ายมือของเราจะเป็นส่วนของการเพิ่ม incline ก็คือความชันเหมือนกับการไปเดินข้างนอกการเดินขึ้นเขานะครับ เดินไปเรื่อยๆ สำหรับผู้ที่สามารถวิ่งได้แล้วก็กดปุ่ม speed เพิ่มไปเยอะๆได้เลย หรือจะกดตรงหน้าจอก็ได้นะครับมันจะเร็วขึ้น กดโอเค แล้วเริ่มวิ่ง การออกกำลังกายแบบนี้จะช่วยในการเผาผลาญพวกแคลอรี่ได้ดีครับแล้วก็ฝึกความแข็งแรงของระบบหัวใจไหลเวียนเลือดนะครับ กล้ามเนื้อที่ใช้ก็คือตั้งแต่ขาจนถึง ด้านบนเลยก็คือได้ทั่วทั้งร่างกายนะครับ วิธีการหยุด กดปุ่มเดิมครับ หรือเคลียร์ที่ปุ่มแดงแล้วยืนด้านข้าง อีกเมนูหนึ่งก็คือจะเป็นการเซตโปรแกรม ง่ายๆก็คือสามารถเลือกโปรแกรมตามหน้าจอได้เลยครับ มันจะมีปุ่มโปร เริ่มกด ถอยไปเรื่อยๆ แล้วสามารถระบุโปรแกรมที่เราอยากเล่นได้เลย สมมติผมเลือกอันนี้ใช่ไหมครับกดเริ่ม โอเคอันนี้จะเป็นโปรแกรมสำหรับคนที่ต้องการเพิ่มความเข้มข้น ของการออกกำลังกายการวิ่งนะครับก็คือจะเริ่มจากการ เดินช้าๆไต่ขึ้นไปค่อยๆเหนื่อยค่อยๆเหนื่อยค่อยๆเหนื่อยจนถึงจุดที่มัน speed เร็วที่สุดแล้วก็ลงมาเรื่อยๆจนเบาที่สุด ภายในเวลาประมาณ30วินาทีนะครับสำหรับตัวโปรแกรมตัวนี้ พอจบแล้วเราก็กดปุ่มเดิม stop แล้วก็เคลียร์ เดี๋ยวเราไปต่อที่เครื่องถัดไปได้เลยนะครับ